ตอนทอดผ้าป่าก็บ่ได้มาแต่ว่าก็โม่เอา
คือเป็นคุ้นๆคือเคยมาอยู่จังซี่
ครับ
เคยมาอยู่คือจื่อเพิ่นนี่ได้อยู่
ตอนนี้เพิ่นสิใส่บาตรเรื่อยอยู่ตลาด
เออ
แต่ว่าผมเวลามาธุระผมก็สิแวะใส่เอาอยู่ตลาด
แวะ
สินะครับ พอดีคนนี้ก็ว่า ผู้ฟังเทปบ่อย มันก็เกิดความคิดฮอดหลวงพ่อนะครับ
เออ
ผมก็เลยเอาข้าวเหนียวไอ้พันธุ์กาฬสินธุ์ข้าวเหนียวอ่อนนะครับ
เออ
ให้เพิ่นเอาไปไว้ในครัวนะครับกระสอบหนึ่งมาถวาย
เป็นประเภทอาหารเขาครัวโลดพวกอาหารพวกน้ำของสันโลดเขาเจ้าสิจัดขึ้นยามเช้า
บัดนี้ ครับผม แม่นครับเพราะว่าเอามาให้เพิ่นเพราะมันเป็นข้าวสารนะเพื่อเพิ่นได้ประกอบ
เออแม่น
พอดีว่าสิถามว่าสิมาขอความรู้
เออ
หลวงพ่อเพิ่มนะครับ คือว่าตอนช่วงปีกายบางต้นปีนี่ผม มีปัญหาเรื่องปกติผมสิแพ้แดด หลังจากที่ไปฉีดโควิดมานี่มันสิมีปัญหาเรื่องแพ้แดด
อืม
บัดนี้มื้อนั้นไปนาไปเบิ่งนากับลูกแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดหยังดอกไปเบิ่งซื่อๆบัดนี้ก็เลยไปซอยเขาดึงกระสอบ
อืม
บัดนี้มันเป็นอาการสิตายนะครับ มันก็เป็นดาวกระจายปุ๊บปั๊บพวกก็เลยบืนขึ้นมาทั้ง ภูสายใหญ่
เออเออ
ก็เลยเฝ้านั่งลง
เออ
บัดนี้ปกตินี่ผมสิเกี่ยวกับภาวนานี่ผมก็เฮ็ดงูปลาแต่ผมสิกำหนดตลอด
อืมอืม
ผมก็เลยกำหนดพุทโธ
อืม
กำหนดได้เทื่อเดียว เพราะว่ามันอาการมันสิลงมันสิดับนะครับ
อืม
บัดนี้พอกำหนดเทื่อสองนี่บ่ได้เพราะว่าลมมันแบบว่ามันกั้นเข้าไปเลย
การเกิดดัน
เสร็จปุ๊บผมก็เลยใส่วิธีแบบพุทโธพุทโธพุทโธนะครับ
รั่ว
แม่ครับกำหนดได้แค่นิดเดียวบัดนี้ผลปรากฏว่ามันหายไป
เออ
ผมสิเห็นจิตดวงหนึ่งของผมเนี่ย มันเห็นลมที่ว่ามันอยู่จังซี่นะครับหลวงพ่อ
อืม
ลมมันลงมาจังซี่ครับแบบว่าเขาเห็นหยังบ่ได้เลยมันบีบเขาลงมาจังซี่
มันตันไว้
ครับบีบลงมาจน
ลมตัน
สิหมดแล้วเด้ครับ เพราะว่าแต่ว่าผมก็บ่นะครับ
อืม
แต่หมายถึงว่าสิอยู่กับพุทโธให้มันดับไปเลยนะครับ
เออ
บัดนี้ผลปรากฏว่า มันตัวรู้ตัวนึงมันขึ้นมาว่า ตอนนั้นผมเคยฟังหมอว่า ก่อนสิตายนี่ให้กระตุ้นหัวใจ แบบรุนแรง
เออเออ เออเออ
พอกระตุ้นเสร็จมันสิมีผลสองอย่างอย่างหนึ่งคือตายไปเลยอย่างหนึ่งคือฟื้นมานะครับ
ขึ้นมา
กระตุ้นปุ๊บมันก็ขึ้นมาเลย บัดนี้พอหลังจากนั้นผมก็เลยมา ผมจังมาได้ฟังเทศน์ของหลวงพ่อผมเพิ่งได้ฟังนะครับ
เออเออ
แต่ฟังไปฟังมาฟังประมาณ10คลิป
อืม
ผมก็เลยสรุปเอาเองแต่ว่านี่สรุปเองแต่ผมสิมาถามหลวงพ่อว่าถูกบ่ถ้าถูกนี่ผมสิจำเอาไปเป็น แบบอย่างว่าถ้าเกิดสิตายครั้งต่อไปสิได้กำหนดให้มันถูกนะครับ
อืม
แต่ว่าผมคิดเอาเองผมคิดว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามื้อนั้น ถ้าผมได้ฟังเทศน์หลวงพ่อก่อนนะครับ
เออเออ
ผมสิกำหนดให้มันดับไปเลย อันนี้คือความคิดจริงๆแต่ว่าหลังจากที่ฟังเทศน์
เออเออ
ฟังแล้วฟังอีกนะครับ เพราะปกติเทศน์หลวงพ่อนี่ฟังย้ำเท่าใดก็ฟังได้ตลอด
อืม
เพราะว่าคือฟังแล้วมันสิเย็นมันสิแจ้งมันสิแบบ มันสิบ่มีแนวเถียงนะครับ มันสิอยู่เลย
มันบ่ข้องใจหยัง
บ่ครับบ่ข้องบ่หยังเลย โดยปกติคำสอนพระพุทธเจ้านี่ผมบ่สงสัยอยู่แล้ว
เออ
แต่ว่าเวลามาฟังหลวงพ่อนี่มัน มันเป็นคำบอกแบบนี้แต่ว่ามันทั้งแจ้ง
<laughs> มันโล่ง
ให้ก็เข้าใจตลกก็เข้าใจจังซี่นะครับอันนี้คือความเป็นจริงในจิตของผมนะครับ
ถูกแล้วเฮายอมรับมัน
บัดนี้ฟังบางเทื่อเฮ็ดหยังก็สร้างผมเฮ็ดส่วนเวลาฟังนี่มัน บางเทื่อมันปิติบางเทื่อมัน
มันก็ไห้ขึ้นมาก็มี
น้ำตาไหล
น้ำตาไหลขึ้นมาก็มี
แม่นครับมันเป็นเองบ่ได้ไปบังคับไว้มันเป็นนะครับ
มันห้ามก็บ่อยู่แล้ว
บ่ครับมันเป็นเองมัน
เป็นเลยเป็นขึ้นเลย
ครับ
จิตมันเป็นของมันเองของมันจังซั่นมันรับของมันแล้วมันก็เป็นของมันเอง
ครับ
เฮาสิคุมให้มันเป็นมันก็บ่เป็นดอก
บ่ครับบ่ได้
บัดให้กำหนดจิตใหม่ได้บัด
ครับผม
บ่ต้องกำหนด พุทโธพุทโธข้างสวรรค์
ครับ ครับ
พุทโธข้างสวรรค์ ให้เฮามั่นใจในลมหายใจต่างหาก
ครับผม ครับ
บุคคลใดก็ตามที่ตายอยู่ในลมหายใจลมหายใจนี่บ่มีรูปบ่มีร่างบ่มีตัวบ่มีตน
ครับ
จิตบ่มีที่ตั้งบ่มีที่เกาะพุทโธเกาะพุทโธอยู่เกาะพุทธเจ้ามั่งเกาะคำมั่ง แต่ว่าก็บ่ผิด
ครับ
มันยังมีรูปร่างตัวตนบางทีเฮาพุทโธนี่นึกถึงพระพุทธรูป
ครับผม
นี่เฮายังไปเกิดในเทวดาอยู่
ครับ
แต่บุคคลใดที่ตายเนียนแน่นิ่งในลมหายใจโดยบ่ได้ห่วงอะไรหยังเลยนี่ลมหายใจอย่างเดียวลึกเข้าลึกเข้าอย่างน้อยๆได้อนาคามีแต่ว่าบาดนี้ คนได้ฟังธรรมก่อนนั่นแหละ มันสิบ่ห่วงหยัง
ครับ
เรียกว่าฟังธรรมก่อนตาย
บ่ห่วงครับหลวงพ่อ
บ่ห่วงบาดนี้
ครับ
เนียนแน่นิ่งเป็นหนึ่งเดียวกันกับลมเลยบ่ฮู้เมื่อเขาเจ้าของตายแต่ว่าไปอยู่ในสถานที่อีกที่หนึ่งแล้วเรียกว่าอนาคามี
แต่ตอน มันเห็นเหมือนกับจิตกับกายมันแยกกันโดยสิ้นเชิงนำเลยครับ
แยกแต่ว่ามันยังมีโต
ครับผม
นั่นแหละโตมันยังเป็นโตอยู่ได้นั่น
ครับ
ที่ว่าเห็นเนามันคือเป็นแนวนี้อยู่ได้นั่น
ครับ
นั่นแหละ
เห็นแต่ลมมันกำลังสิปิดลงจังซี่มันค่อยๆปิดลงครับแต่เฮาสิไปหยังมันบ่ได้เลยไปทานบ่ได้เลย
ต่อไปบ่ได้อีก
บ่ครับบ่ได้
ค่ากึก
ครับ แต่ว่าจิตมันเด่นแฮงตอนนั้นมันบ่สอดส่ายมันบ่กระวนกระวายมันเหมือนกับว่ามันสิไปกับมันเบิ่งลมเลยนะครับมันชัดแฮงตอนนั้น
นิ่ง นี่ยังเป็นตัวตนอยู่
ครับผม
แต่ลมสิบ่มีตัวตน
ก็เลยอยากมาขอ
อันนี้ได้อยากให้ฝึกอันนี้ซะมากกว่า
<laughs> ครับผม
คำพุทโธก็บ่ให้ทิ้งแต่ให้เอาพุทโธแนบกับลมบัดนี้
ครับ ครับผม
พุทโธแนบกับลมให้ฝึกจับจุดอนาโลมบัดนี้
ครับ
จุดอนาโลมคืออาการปิติชนิดหนึ่ง
ครับ
ที่เฮาใช้เทคนิคพิเศษในการทำให้เกิดขึ้นหม้องนี้ ง่ายแก่การที่เข้าสู่องค์ฌานได้เร็วที่สุดก็คือถ้าเฮาเฮ็ดไปแล้วเด้
ครับผม
แล้วก็บ่นิยมให้ไปนั่งหลับตาแล้วก็บ่นิยมให้เทนทานั่งท่าใดก็ได้
ครับผม
เมื่อนึกได้เมื่อใดให้มันได้ตอนนั้นทันทีโลดถ้าเฮาเฮ็ดไปแล้วนะ
ครับ
ตัวนี้สิมันสิเฉียบพลันกว่ากันถ้าสิเกิดหยังขึ้นกลับมาลงปุ๊บตัวนี้ก็ยืนยันไว้โลด
ครับ
ป้องกันอันอื่นที่เข้ามาแทรก
ครับ
อารมณ์อื่นๆหรือ อันอื่นๆที่เข้ามาแทรกมาส่วน
ครับ
ก็เลยเอาตัวนี้ตัวนี้คือจะเรียกอย่างหนึ่ง เรียกว่าปีติก็แม่น
ครับ
เป็นผลแห่งสมาบัติก็แม่นป้องกันอิหยังอื่นๆหลายๆอย่างก็ได้ทั้งหมด
ครับ ที่หลวงพ่อสอนผมมื้อผมมามื้อแรกสอนตัวนี้ล่ะผมก็จำมาปฏิบัติ แต่ว่าสิไปเห็นผลที่ว่าชัดขึ้นคือตอนสวดมนต์
บาด มันสวดมนต์มันจังสิขึ้นไอ้ที่ว่า
สวดมนต์จับได้ดีแฮงครับ แล้วก็เห็นชัดนำครับ คือถึงเฮาสิเวลาสวดเฮาจับอยู่จุดอารมณ์บางทีเฮาสินึกถึงภาพพระพุทธชินราชหรือหยังก็แล้วแต่ก็ชัดนำได้ครับ
ได้นำเบิด
แล้วเราก็อยู่นำครับ ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะมันคือปกติมันสิคิดได้ทีละอย่างนะครับ
นั่นแหละเขาเอิ้นนั่นแหละเอิ้นว่าคิดรวม
ครับ
นึกอ่านเห็นแนวใดมันก็ได้ทั้งเบิด
ครับ
นี่แหละมันเป็นอุเบกขามันบ่สอดใจหานึกปั๊บเห็นปั๊บนึกปั๊บเห็นปั๊บมันสิเป็นจิตเป็นหนึ่ง
ครับ ครับผม
นี่แหละลักษณะนั้น
สวดมนต์ดีขึ้นแล้วก็นิ่งขึ้นนำเพราะว่าเนื่องจาก คือผมเอาตามที่หลวงพ่อบอกเมื่อที่ผมมาหานะครับ
นั่นแหละว่าจับจุดอุณาโลมไว้เด้อไผก็ดี ตัวนี้สิเป็นตัวป้องกันและรับประกันเฮาเองว่าเป็นผู้อยู่ในฌานเป็นผู้ไม่ห่างจากฌานเป็นผู้ทรงฌาน
ครับผม
องค์ฌานที่หนึ่งที่สองที่สามบรรลุธรรมได้เบิด เอาตัวนี้มายืนยันไว้
ครับผม
สมมติว่าบาดเฮาสิตายปุ๊บแค่จับลมหายใจปั๊บตัวนี้ยืนยันปั๊บ บัดนี้อยู่กับลมเลยบัดนี้
อยู่กับลมเนาะครับเนาะ
อยู่กับลมอยู่กับลมอยู่กับลมเขาตายบ่หัวบ่เจ็บบ่ปวด เป็นคนตายมาสี่คนบ่มีผู้ใดฮ้องจักคนเลยมีตั้งแต่ยิ้มยิ้ม
แต่ผมหลวงพ่อครับแต่ตอนที่ผมเบิ่งลมน่ะ ผมบ่ได้นึกหาเลยครับที่ว่าสินึกหาว่ากระตุ้นหัวใจนั่นผมฟังหมอเว้าแล้วผมบ่เคยเฮ็ดผมฟังหมอเว้านานแล้วแต่ผมบ่ฮู้ผมบ่เคยเฮ็ดนะครับมันขึ้นมาเองมันแต่ผมก็มาคิดย้อนหลังว่าถ้าผมได้ฟังธรรมะของหลวงพ่อก่อนนี่เพราะ
ปล่อยเลยเหรอ อยู่ดีปล่อยเลยเด้บัด
ผมคิดว่าสิปล่อยเลยก็เลยสิมาถามหลวงพ่อว่าผมคิดจังซี่มันถูกบ่นะครับ
ถึกแล้ว แต่ว่าเฮา จับลมบ่ทันมันบ่ได้ฟังธรรมมันบ่คิดถึงตัวนั้นแต่เอาตัวเองรอดออกมาได้บัดนี้
ครับ
รอดนี่รอดมามีชีวิตอยู่นี่เลยยังมีความสงสัยอยู่เดี๋ยวนี้ว่ากูคิดผิดกูคิดถูกหรือกูสิควรวางจิตจังใดจังสิไปเลยได้นอน
ครับผม แม่นครับ มันบ่ฮู้อีหลีครับ
บ่ฮู้
ครับผม เพราะว่าบัดพอผมมาฟังเทปมาฟังธรรมหลวงพ่อแล้วผมว่าเออถ้าปล่อยไป
ไปเลย
ผมว่ามันน่าจะดีกว่าเพราะว่าปกติคือเฮาก็บ่ได้อยากอยู่แต่บ่ได้หมายความว่าสิไปฆ่าตัวตายเดะครับ
ถูกต้องนั่นแหละ
คืออยู่ก็ได้ปฏิบัติธรรมมันก็เป็น บุญจังซี่นะครับ
เข้าใจในความหมายนี่
ครับผม
ถ้าเฮาได้ฟังธรรมตอนนั้นปล่อยเลยมันสิบ่ห่วงอะไรหยัง
โอ้
ปล่อยไปนำลมเลยไหม ลมนี่ว่างไว้ได้บัดนี้นั่นแหละ
มันว่างแฮงครับหลวงพ่อผมก็บ่เคยเห็นมันว่างผมว่าเอ๊ะมันคือบ่เจ็บบ่ปวดบ่สอดส่าย
นั่นแหละ
ครับ
นั่นแหละจังว่าให้เฮ็ดเอาตัวนี้เด้อบัดนี้ พยายามทรงฌานให้มากๆโลดชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามเอามันไหลกลับไปกลับมาอยู่นี่เฮามีหน้าที่รู้ เอาตัวใดเป็นตัวรู้เอาตัวความรู้สึก
ครับผม ครับ
นี่แหละจึงเรียกว่าสติคือลมเข้าออกสัพพัญญะคือรู้สึกตัวอยู่ตรงนี้เห็นอยู่แค่นี้ ทำให้บ่อยทำให้มาก ถึงเวลาขับขันมาปั๊บแลนเขาเอาเองดอกแลนเขาล้มเอาเอง
ครับ ที่ผมมาหาหลวงพ่อมื้อแลงที่ผมบ่ได้ถามนั่นเพราะว่าผมบ่ทันได้ฟังธรรมหลาย
อืม
หลายบทหลายคลิป
อืมมันเลยบ่มีคำถามคำสงสัย
แม่นครับ แต่ว่าธรรมะของหลวงพ่อน่ะมันบ่มีคำเถียงมันบ่มีคำถาม มันมีแต่คำขอเพิ่มเพราะว่า มันเหมือนกับว่า
มัน
ที่เราปฏิบัติมางูๆปลาๆน่ะมันแม่นหมดเลยนะครับ ถึงมันสิเป็นขั้นอนุบาลก็ช่างแต่ว่ามันก็แม่นขึ้นนะครับ
มันก็แม่นเออ
ครับ
เออ
ผมก็เลยว่าเวลาฟังแล้วผมคิดฮอดก็บอกน้องว่าขับรถแนวคิดฮอดหลวงพ่อมานพอยากไปหาเพิ่นว่าซั่น พอปัญหามันเกิดอาการสิตายขึ้นมามันจะได้กำหนดถือนะครับว่า
กำหนดลมเลย บ่ต้องหาหยังบัดนี้
ครับผม สาธุครับ
กำหนดหยังรู้สึกตัวลมเข้า ออกเข้าออกตายบ่ฮู้เมื่อพวกนี้บ่เจ็บบ่ปวด
ก็ผมสิติดลมได้ง่ายเพราะว่าผมเป็นคนนอนหลับยากผมต้องหลับกับพุทโธเท่านั้น ถ้าบ่หลับกับพุทโธนี่ก็คือบ่หลับเลยนะครับเพอยามเว้นนี่ร้อนคือนอนหลับบ่ได้นะครับ
เออเออเออ
เพราะประวัตินี่มันเฮ็ดงานมาตลอดแล้วมันบ่เคยนอนเว้นนะครับ
มันชินมันชินในการคิด
ครับผม
หาผลสรุปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่วางแผน
ครับ
เออ นั่นแหละไปนอนกำหนดลมเด้อบ่า
ครับผม
เอาตัวนี้เป็นตัวยืนยันเด้อว่า
ครับ
วิตก หมายถึงลมเข้าออกวิจารประคองความคิดเอาไว้ให้อยู่กับลมที่เกิดนี่
ครับ ครับผม
เอาแค่ขั้นเดียวนี่แหละบ่ต้องไปขั้นอื่นๆดอกมันไปเอาเองดอกนอกนั้น
ทีละผม ประโยคนี้แหละครับมันตึงกับเฮาแห้งนะ
เออ อืมอืม
เพราะว่าเอ๊ะแต่ก่อนนี่ไปทุรนทุรายหาจนแบบมัน
อืม
บัดมาฟังหลวงพ่อเว้านี่
แค่นี้หนึ่งแค่นี้หนึ่งเห็นบ่น่ะ
มันเข้าไปในล็อกเลยแล้วเฮาค่อยๆปฏิบัติเอาสินะครับ
แม่นแม่นแหละจับจุดเดียวเลยบ่ต้องไปสนใจอื่นๆอีกบ่ต้องไปฮู้เห็นนั่นนี่ดอก
ครับผม ครับ
เออส่ำนั่นแหละฮู้เห็นน่ะมันตัวซ้ำ
ครับ แต่ว่าผมก็สิอย่างหนึ่งคือผมบ่ค่อยมักเกี่ยวกับการรู้เห็น
เออ
ผมสิบ่ค่อยมัก
อืมดีแล้ว
แต่ว่าตัวนี้ที่เห็นผลที่หลวงพ่อแนะนำนี่คือไปเห็นผลกับการสวดมนต์หลายกว่า
อืม
พอสวดมนต์นี่สวดมนต์มาตลอดชีวิตแต่ว่าสวดตอนหลังนี่มันสวดนิ่งขึ้นเนื่องจากว่ามันจับจุดอารมณ์ได้
แม่นตัวนี้นี่
ครับผม
เอกคตาจิตเอกคตารมณ์อันนี้ เออความสงบอันเกิดจากการสวดมนต์สาธยาย
ครับผม
ความสงบอันเกิดจากการ นึกถึงลมหายใจ
ครับผม
เอออันใดมันได้เอาทั้งนั้น
ครับ
เฮ็ดเป็นอยู่ตัวอันอุณาโลมเฮ็ดเป็นอยู่ตัว
เป็นครับ
เออแค่กลับมาลมหายใจปุ๊บมันก็ขึ้นเองดอก
ถือว่า แม่นครับ
เหลือบตาลงไปนี่ เป็นโลด
ที่หลวงพ่อบอกคราวนั้นแหละครับผมก็จำเลยเพราะว่า
เออ
ผมมองว่าแต่ก่อนผมเคยเฮ็ดผมคิดว่ามันผิด
อืม
ผมบ่เคยไปฟังไผเลยนะครับ
อืมอืม
ผมก็มาฟังหลวงพ่อ
อืมอืม
แต่ผมสิเป็นคนกำหนดลมพุทโธยาก
อืม
ปกตินี่เวลาสิเฮ็ดนี่อย่างซุมื้อนี้ผมก็สิถ่ายผมรู้สึกลงไปทั่วสารพางก่อน มันสินิ่งพอนิ่งปุ๊บผมก็สิดึงเข้าหาพุทโธแล้วก็จั่ง
อืม
มาจับเขาแต่ว่าเป็นการดึงเร็วนะครับ คือบางเทื่อมันเป็นอุบายของเจ้าของบางเทื่อมันเฮ็ดยาก
แม่นแม่นมันวิชาไผเคล็ดลับไผเคล็ดลับมันแนวจังซี่
ครับผม
บางที ที่เคยเว้าว่าแตกแขนงเอาเองนะของไผของมันน่ะที่บอกว่าแตกแขนงเอาเองแหน่ไผก็ดีบ่แม่นว่าจะเอาเบิดคือกันเบิดทุกคนมันบ่คือก็ยังว่า
ครับผม ครับ ของผมมีทางเดียวที่ว่าสิเฮ็ดให้นิ่งไวคือต้องถ่ายความรู้สึกลงทั่วสารพางกายก่อนแล้วก็วางจิตไว้ในมันสิบ่ออกนอกเลยครับมันสิเย็น
อันใดก็ได้
แล้วเวลาเราดึงมาหาพุทโธกลับมาจับอยู่อารมณ์
ในกายในเวทนาในจิตเห็นว่ากายส่วนใดก็ได้ในกาย
ครับ ครับผม
เวทนาคือเอาความรู้สึกนี่เป็นจุดเอกเป็นจุดหนึ่ง จิตในจิตคือเฮานี่ควบคุมบ่ให้มันคิดไปทางใหม่ให้มันอยู่เฉพาะกายเวทนาจิตของตัวเองแล้วถ้าเฮาเห็นสรรพสิ่งทั้งปวงคือมันอยู่ในกายก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้ว
ครับ
ความคิดเฮาบ่ไปหาคิดบุคคลสัตว์สิ่งของ จิตคือความคิดบ่ไปตั้งอยู่นำผู้ใดบ่ไปคิดห่วงกับไผ
ครับผม บ่ครับบ่
วิญญาณเกิดไม่ได้มันจบแล้วคือแค่นี้
ครับ
แล้วบอกเอาแค่ขั้นแรกนี่แหละปฐมฌานวิตก ลมเข้าออกวิจารประคองเอาไว้ปีติเกิดพอนี้พอแล้วเท่านั้นแหละ
ครับผม
ตายบ่เกิด
นี่แหละครับมามื้อนี้ผม
ยังหน่อยอนาคามี บอกไว้ยังหน่อยเด้นี่ สิไปว่าหยังกับคนทำให้บ่อยทำมากๆมันเฮาได้อรหันต์พุ่น
คือจุดประสงค์ใหญ่ที่มาหาหลวงพ่อคือมานี่แหละครับความหมายตัวนี้
นี่แหละเอาความมั่นใจตัวนี้ไปเลยวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาเห็นอยู่แค่นี้
ครับผม ครับ
แหละ เห็นอยู่แค่นี้อย่าไปหาหยังอีก สิเกิดหยังขึ้นเข้าลมอย่างเดียว รอเวลาตายโลดแล้วก็ตั้งใจตายอย่างดีโลดตั้งอยู่ในลมนี่แต่ว่าไปตั้งในหม่องอื่นดอก
แล้วก็คำบอกหลวงพ่อว่าเขาล้มอย่างเดียวเนี่ยมันก้องอยู่ในหู มันเป็นคำบอกที่แบบมันฟังง่ายๆแต่ว่าเอ๊ะมันลึกแฮงนะครับ บอกว่าเกิดหยังขึ้นเขาล้มอย่างเดียว แล้วเวลาเขาล้มมันก็แม่นอีหลีมันตัดหมดเลย
นั่นแหละ
บางเทื่อศูนย์ให้ไผอยู่จั่งซี้บางเทื่อมัน บัดเข้ามามันก็มิดเลยจังซี้นะครับ
นั่นแหละมันนั่นแหละผู้นั่นแหละผู้เห็นเอาเอง
ครับ
ศูนย์คักๆหายเบิดล่ะอันความโมโหนั่น
ครับ
ลืมล่ะนั่นแหละง่ายๆแล้วมั่นใจตัวนี้เด้อโน้นนี่ก็คือกัน ใจมันตายซะก่อนแต่ยังมันมีประสบการณ์หลายมันไปเรื่อยโลด <laughs> เนาะ
ผมเกิดมาเทื่อเดียวผมสิมีอาการตายอยู่เท่านั้นที่ว่าบอกหลวงพ่อฟังเนี่ยครับ เพราะปกติสิเป็นคนแข็งแรงนะครับ แต่ว่า ก็เลยเอานั่นล่ะข้าวเหนียวมาถวายหลวงพ่อกระสอบ อันนี้ผม สร้างบุญหลวงพ่อ
เอาตามนั้นเด้อมั่นใจตัวเดียวนั่นลมอย่างเดียวอย่าไปสนตัวอื่น
ถ้าเกิดมีหยังถ้าบ่ได้มาผมก็สิจังมุมโมทนามาทางโอนมาทางอันนี้ครับ
ตัวเดียวนั่นแหละจะไปสนอื่นอีก
ครับ
ผมจะมากราบลาหลวงพ่อไหมครับ
สิไปไสบัดนี้
อ๋อผมสิกลับไปอยู่บ้านครับผมบ่ได้บวชแล้วครับ
เฮ็ดหยังบัด
ไปเฮ็ดงาน เป็นห่วงแม่กับน้อง
เอาไปลองเบิ่งซะก่อน
ช่วง
มีหยังถามอีกบ่นี่
กับบ่มีครับเพราะว่าเดี๋ยวก็สิได้ปล่อยให้โอกาสให้
เอา
ญาติโยมบ่ได้เข้าหา
บ่มีดอกเมื่อกลับ
ครับผม
ผมอยู่ในหูดังไผหูดังมันนี่เห็นบ่นี่
ก็คือตอนนี้ก็คือมันได้อันนี้แหละครับ
เอาตามนั้นแหละมันบ่ได้มีหยังอีกดอก
มีโอกาสจะมากราบใหม่
เออ
กลับวันนี้
มีผู้มาฮับหรือบ่
ให้น้องเขาไปส่ง
โอ้ ให้เขาไปส่งที่รถอะเนาะ
ที่ขนส่ง
ขนส่ง ไป มีพากันมีค่ารถกลับบ่ล่ะ
มี มีค่ะ
ไป ผู้ใดก็ได้ ไอ้ดาบ่ หรือไผ หรือไอ้นิด หรือไผก็ได้
ค่ะ
ไปส่ง คุยกับเขาแล้วบ่ล่ะ
พอดีน้องมาจากลาว แล้วเอารถข้ามมานะคะ แล้วเขาจะไปส่ง
เออ เอา แล้วแต่ เฮ็ดเป็นละตัว
เป็น
เออ นั่นแหละก็อยู่แค่นี้แหละ จะไปหยังอีก เอาแค่นี้ เกิดหยังขึ้นกลับมาลมอย่างเดียว เข้าใจเนาะ เห็นบ่ เขาตายมา เขามาบอกให้ฟัง
ก็ ตามนั้น ค่ะ บวชลูกชายใหม่ค่ะ บัดนี้ แต่ว่าอยากเอามาฝาก
บวชลูกชายใหม่ เพิ่นบวชอยู่ไสล่ะ ธรรมยุตหรือมหานิกายล่ะ
บวชธรรมยุตอยู่วัดหนองตุลุค่ะ แต่ว่าบัดนี้อยากเอามาฝาก
เออ อยากขอมาอยู่นำบ่
ค่ะ
มาอยู่ก็มาอยู่ได้ เพิ่นอยู่ไสล่ะ นี่บ่ อยู่ข้างหลังนั่นบ่
แม่นค่ะ
สิไปหาหม่องอยู่ให้ใหม่ เจ้าของอยู่สิอยู่นำบ่นี่
อันก็อยากอยู่อยู่ค่ะ
ผมกราบปีใหม่
บุญผ้าป่าอาจารย์สุภาพค่ะ มาเฮ็ดผ้าป่าอยู่สนม ก็เลยมา เลยบ่ทันเข้าตู้ก็เลยว่า
โอกาสวันนี้ เดี๋ยวข้าออกจากวัดก็เลยขอ
นี่บ่ผู้ดีเอก
ใช่
นี่ใช่ค่ะ บวชได้ 3 มื้อค่ะ
อยากอยู่นำอยู่